ธุรกิจ
ของลงของขึ้น
ธุรกิจไปแล้ว
แล้วเป็นไง
เออวัดไหนที่สวดบ่อยๆทุกปีอย่างนั้นนะเป็นธุรกิจเลย เพราะว่าเมื่อก่อนกำหนดว่าสวดมนต์ยักษ์ก็ต้องคนหนึ่งต้องเสียค่าครู599นะแล้วคนไปฟังแล้วคนไปฟังนี่ไม่ใช่เป็นพันเป็นหมื่น
ขายของอีก
แล้วมันมีจริงหรือเปล่าวะอย่างนั้นก็หลอก
แต่ในจริงๆในพระคัมภีร์ใน
เนี่ย
นั่นนะมันมีจริงคือเป็นบทที่ยักษ์อะตอนพระเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์มาโปรดสัตว์เนี่ย
อืม
ยักษ์เนี่ยแต่งสารเนี่ยไปให้พระเจ้า ในนั้นมีจริงๆในถ้าท่านเรียนนะท่านบวชท่านจะเรียนมันจะมี
อ้าวแสดงว่าในโลกเราก็มียักษ์สิวะที่ผ่านใช่ไหม
มันเป็นไอ้นี่พี่มันเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้นะ ของอินเดียมันยังมียักษ์มีเด็กของไทยก็มีทศกัณฐ์ของไทยก็มีทศกัณฐ์มีหนุมานของเราก็มีแต่มัน
นี่เหรอ ไม่ ไม่ใช่มันอยู่ในวัดนวนิยายเหรอถามมียักษ์ก็มีกระดูกแล้วมันเจอกระดูกยักษ์แล้ว
เออ มันนะหรอกมันไม่รู้นะ
ขนาดไดโนเสาร์ยังเจอกระดูกเลย
เออ
แล้วนี่ยักษ์ไม่เจอกระดูกไงวะ
ก็พี่ดูเลยเมืองจีนเมืองจีนเรียกมังกรของเราเรียกพญานาคมันก็อันเดียวมันนั่นน่ะเออมันเป็นคนจริงๆแล้วมันอยู่ในนั้นน่ะ มันก็ พูดยากนะ เออ